อ่าเริ่มเลย
หนึ่งโล
เริ่มเลย เริ่มเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ได้ไหม โอ้
ช้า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 โอ้โอ้ช้าช้า
โอ้ โอ้ ว้าเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นมาเยอะ
ไม่ได้
โอ้
อ่า
มามากันครับคิวต่อไป
เอาเลยเอาเลย
โกดังเฮียบีจะจัดกิจกรรมให้เรื่อยๆนะคะ เพื่อคืนกำไรให้ลูกค้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้โหโอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โห
เอาแล้ว เอาแล้ว
เบาๆเบาๆเบา
ช้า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 ๆโอ้โห
เบาๆเบาเบาๆโอ้ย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 
โอ้โห โอ้โห เยอะเยอะเยอะ
โอ้โห
โอ้คุ้มคุ้มคุ้มสามโล
กิโล
สามโล
สองกิโลครึ่งโอ้โห
สองโลครึ่ง
สองกิโลครึ่งขอบคุณครับ
เอาซื้อต่อสองร้อย
ซื้อต่อสองร้อย
มีครบแล้วครับร้อยคนครับ เรียบร้อยแล้วเรียกให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้พันด้วยนะ
ขอบคุณครับผู้พัน
เรียกให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเอาเอาเลย
อ่าใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะ
ห้ามใช้มือช่วยนะ มือเดียวมือเดียว
โอ้โหโอ้โห
สามโล
โอ้โหเอาน้ำแข็งไปด้วยอุ้ยโอ้โห
โอ้ อ่าเสียดายล่วงเสียดาย
อ่าได้ได้เอาเลย
โลกว่าโลกว่า
โอ้โลกว่าโลกว่า
คอยระวังน้ำแข็งมันเตะ
โลเจ็ดโลเจ็ด.